ในคลิปนี้นะครับผมจะจอดรถบรรทุกเอาไว้ทั่วเมืองทั้งหมด 4 จุด พอผมปล้นธนาคารเสร็จผมจะหนีตำรวจและมาแอบหลังรถบรรทุกที่เตรียมไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแผนนี้จะสำเร็จหรือเปล่า
สำหรับคลิปนี้นะคะ หนูมีกิจกรรมในประเทศ EPCOT CITY จะมาบอก วันที่ 25-30 นี้มีกิจกรรมวันคริสต์มาสแจกอุปกรณ์ gaming gear เพียงแค่คุณเก็บต้นคริสต์มาสแล้วนำไป craft เป็นกาชาในช่วงเวลากิจกรรม แค่นี้ก็มีโอกาสลุ้นรับเมาส์ Logitech และคีย์บอร์ด HyperX ทั้งหมดจำนวน 20 รางวัล ใครที่อยากเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะ ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้
อาซิก้ามายังอ่ะ
ไหนวะ ที่ไหนอ่ะ
ไหนอะ
มึงมาตรงหัวกะโหลกแดงเพื่อนไอ้ยมึง
ร้านสีแดงๆอะ หลงแดงหลาดเขียว
มีเงินซื้อไหมอ่ะเอ็ม มึงไม่ต้องซื้อปืนเอาง่ายๆเดี๋ยวกูจะบอกว่ามึงซื้ออะไรมั่ง มึงซื้อสว่านไป สว่านอันเล็กอ่ะ เห็นปะสว่านแค่เขียนคำว่าสว่านอ่ะ เดี๋ยวกูจะซื้อทุกอย่างเอง
สว่านอันเล็กอ่ะ500นี่ไง ซื้อมากี่อัน
มึงเอากระเป๋าไปด้วย กระเป๋าเถื่อนด้วย มันต้องใช้ด้วยเพื่อน
เป๋าเถื่อนไม่มีอ่ะตังค์หมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูเอาเงินให้
เอามาให้กู50,000
ฮะ
50,000ที่อะไรตัวกูมี40,000เอาไป
ระเบิดตีผนังล่ะ
มึง ไม่ต้องอันนั้นพวกนั้นมันใช้แค่ครั้งเดียวเพื่อนเราเอาสว่านกับพวกมึงอ่ะพวกมึงต้องซื้อสว่านกับกระเป๋าเถื่อนไป
อ๋อนี่มึงเอาไปหมดเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปปล้นธนาคารวันนี้เราจะรวย
สองอัน
ไม่รวยวันนี้รวยวันไหนวะ เนี่ยเอาง่ายๆเดี๋ยวกูใช่ไหมกูจะยิงปุ๊บให้มันส่งสัญญาณเพื่อที่เราจะปล้นได้ใช่ไหมจุดต่อไปคือมึงเข้ามา
อ่ะ
อันนี้กูจะบอกแผนไว้ก่อนนะ เราต้องเจาะสว่านตรงนี้เดี๋ยวกูจะเป็นคนเจาะ
วางไปเลย
อ่ะ
อือฮึ
อ๋อไอ้ซิก้านี่มึงเอานี้ไป
เอาอะไร
เดี๋ยวเพราะว่าข้างในเดี๋ยวกูจะบอกเอาง่ายๆข้างในเนี่ยพอเราเปิดประตูนี้ไปใช่ไหม
USB ว่ะ
ไอ้ข้างในอ่ะมันจะมีขวามือจะเป็นตู้เซฟกูอ่ะจะงัดตู้เซฟแต่มึงอ่ะจะงัด
เออ
USB
โอเค
คือมึงเอา USB เสียบแล้วก็มึงก็เลือกแบบเป็นมินิเกมเลือกลายมืออ่ะเอาง่ายคือมึงช่วยกันถ้ามึงไม่สำเร็จกูก็
ลายมือเหรอวะ
เออ
สำเร็จอ่ะเพราะว่ากูจะงัดตู้เพื่อที่เอาคีย์การ์ดเปิดห้องข้างในอีกครั้งหนึ่ง
โอเคได้
แค่นั้นแหละหลังจากนั้นเรา ก็ช่วยกันเอาสว่านเจาะหรือว่าเก็บเงินอ่ะโอเคปะ
โอเค
แก้วสว่านเจาะแค่นั้นแหละ
อันนี้คือเรามาวางแผนหน้างานเลยนะไอ้เหี้ย
<laughs> เฮียมัน
เอาเลยไหม
คือ
มี
เอาเลยไหม
แค่สว่านเจาะไอ้เหี้ย
ที่ไหนวะโจรเขาวางแผนที่กำลังตอนปล้นเนี่ย
<laughs> เขาต้องวางแผนมาก่อนไม่ใช่เหรอ
ความยากที่ของมึงไง ความยากที่ของมึงอ่ะอ๋อ
เอาแล้วเพื่อน
อุ้ยอุ้ย
เอาแล้ว
เอาดิเอาดิ อย่ารีบอย่ารีบน้องอย่ารีบเร็วๆน้อง
หนีหน่อยหนีหน่อยหนีหน่อย
กูเป็นหัวหน้าแก๊งด้วย
จอดได้ไหม
อ๋อไม่ได้เฮียเมื่อกี้มันบอกคูลดาวน์18 นาที
เอาไอ้สัตว์เฮียเอ้ย แม่งแล้วทำทรง
มันยิงเลย
ลงไปลงไปลงไปยิงเลย เดี๋ยวคนอื่นปล้นก่อน
มันไม่มีใครปล้นมันมีคนเกมเพื่อน อ้าว
ยิงแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพื่อน
ไม่ได้แล้วเพื่อนได้แล้วได้แล้ว
ไหนวะ
นี่ไงกูกด E
เออเออเออ กีตาร์สว่านใหญ่ไป
สายสว่านสายสว่านเราปล้นได้เราปล้นได้เฮ้ยรอ
เอาเอาสวย
เอ้
มึงเตรียมเลย
เออ
ย
ตำรวจมาแน่ตำรวจมาแน่
แล้วอะไรต้องกด E เหรอ
ไม่ต้องรอให้มันเจาะเองรอให้มันเจาะเอง
ตื่นเต้นว่ะ
ไหนวะมาแล้วเพื่อนตำรวจมาแล้วเพื่อน
เออมาแล้วมาแล้วตำรวจมาแล้ว
ตำรวจมาคันหนึ่งเพื่อน
เออ
ตำรวจมาแล้วเพื่อนตำรวจมาแล้วเพื่อน
เออเอ้ย
เอ็มดูลาดราวไว้ก่อนอย่าให้มันเข้ามานะ
ตำรวจ
เออแต่
เราต้อง
มาประมาณ
รถตำรวจดูแรงอยู่นะ
เล่นก่อนเราต้องปล้นก่อนเราต้องปล้นก่อน
อย่าเข้ามาไม่งั้นตัวประกันตาย
อย่าตัวประกันก็ไม่มี ไอ้เหี้ยนานจังวะ
ไอ้เหี้ยโคตรนานเลยสัตว์
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วนี่ไงได้แล้วทิก้า
ไอ้เหี้ย ไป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 
เนี่ย USB ของมึงอยู่กูงัดตู้ใช่ไหม
ไหนมันจะเป็นเหี้ยอะไรวะ
โอเค
อ้าว
ซิก้า ต้องทำเวลาหน่อย
ไหนอะ
มากูได้แล้วหนึ่งล็อก
ที่ผ่านแล้วกูรู้แล้ว
ได้สองแล้วได้สองแล้ว
ว่า
สามแล้วเพื่อนกูจะได้แล้วกูจะได้คีย์การ์ดแล้ว ซิก้ามึงเป็นไง อ่ะกูได้
ไม่ได้วะเพื่อนโอ้โห
พอเลยพอเลยของมึงอ่ะกูได้คีย์การ์ดแล้ว
โอเค โอเคยกเลิกยังไงวะเออยกเลิกละ
กูได้คีย์การ์ดแล้วเพื่อน
โหยเหี้ยทำตั้งนานเลยเหี้ย
ไปไปไปเอาคีย์การ์ดเสียเพื่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยมันแฮกยากมันเข้ามาหรอกไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูช้าชิบหายไอ้เหี้ยเปิดเปิด
ไหนวะ
เสียบคีย์การ์ด
เปิดดิมึงก็เปิดดิเหี้ย
เก็บคีย์การ์ดอยู่ไอ้เหี้ยเข้ามาเข้ามา
โอ้โห
เออไปไปไป
เข้ามาช่วยกันงัดช่วยกันงัดเนี่ยมึงเก็บทองด้วยเก็บทองด้วย
ไหน
มันมีทองด้วย
เก็บดิ
เก็บทอง
ไอ้เหี้ยเออกูงัดตรงนี้เอง
เก็บทองมีทองให้เก็บด้วยเหรอ ไหนวะไม่เอานี่ไง
เฮ้ยกูลืมกูต้องแปะระเบิดให้มึงก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย
นี่ไงเก็บทองเก็บทองเก็บ
มึงวางระเบิดยัง
กูยัง
ทองอยู่เก็บทองอยู่เก็บทองอยู่เพื่อนโอ้โหกูได้ทองเยอะ
ไอ้เหี้ย กูลืมวางระเบิดมึงเลขอะไรมึงเอาระเบิดวางดิ
เออ299มึงเอามา
กู ได้ทองเยอะเพื่อนกูได้ทองเยอะเพื่อน
299 มึงวางระเบิดตรงประตู
น้ำหนักในช่อง item ไม่
เออจริง
อันนี้กูงัดแล้วกูงัดได้มึงช่วยกันงัดเลยโอ้ยเหี้ย
เพียงพอ กูได้ทอง 88เพื่อน
มึงมางัดข้างในดิ
อะไรวะเนี่ย
เก็บเกินอยู่
งัดไหนวะ
งัดให้หมดงัดให้หมด
ข้างในข้างในข้างใน
ไหนงัดงัดงัดแม่งงัดงัดอ่างัดอ่างัด
เจาะเลยเจาะเลย
จ่อให้หมดจ่อให้หมด
น้ำหนักกูเต็ม
ไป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 เอาน้ำหนักเต็มหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าขาดทุนไล่สัตว์
เอ้า หายแล้วเจริญละไอ้สัตว์เอ้ย
ไปไปไปสิก้าแผนวันที่
เฮีย
ไปวิ่ง
วางไว้
แค่ทอง
วิ่งวิ่ง
88อันมันก็เยอะแล้วไอ้เหี้ยโอ้ย
ตำรวจสองคันไอ้เหี้ย เอ็มขึ้นมา
เฮ้ยไหวชิวไหว
ไอ้เหี้ย
ซิก้า
ชิวเพื่อน
ไอ้เหี้ยมัน
ไปก่อนเลยซิก้าไปก่อนเลยเพื่อน
ไหวชิว ไป
โอเคโอเค
เจอกัน
เจอกันนะ
เจอกัน
ไอ้วอซับดัก
ไอ้เหี้ยรถตำรวจแรง
ไอ้เหี้ย
ไป
เหรอวะ
มันไล่มันไล่อันนี้เลยเว้ยอัน
แล้ว
เอ็มเราไปเล่นมุมไหนดีวะเราจะไปรถคันไหนดีสเตเดี
นี้คนละคันเลยเว้ย
กูก็ไม่รู้
ยมเหรอ เหี้ยตำรวจแรงไอ้เหี้ยเราแรงจัดเลยนะ
เออชะลอหลอดชะลอดิตำรวจหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยเลยเหี้ยละ
เอาว่ะเอาว่ะเอออะไรอะอะไรอะ
เหี้ยรถเลี้ยวแข่งอยู่เนี่ย
ถ้าโดนแตะอย่างหนึ่งก็ไม่รอดแล้วนะกูดูทรงแล้วแล้วคันนี้
เออใช่ ได้อยู่เราเอาเพื่อนเป็นไง
เย้เย้ เย้ บัว มันไม่ลงไม่ลงเพื่อนทันอยู่
เฮ้ยกูว่าหลังสอนอว่ะ
ใช่หลังสอนอหลังสอนอได้อยู่ มันเห็นมันเห็นเรามันเห็นเรา
มันเห็นไหม
น่าจะเห็น
เห็นปะ
เห็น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 
กูรอดนะ
ไม่รู้ว่ะ
ไอเสียงหวอมาแล้วว่ะเพื่อน
เพื่อน
ไปเลยเว้ยเออลงดิเฮีย
เอ็มเราทันไหมเราทันไหม
ทัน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 
ดวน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 
จอดตรงนี้เลย
จอดไปตรงกลางอะไรมันงงเดี๋ยวเร็ว
ไอ้เฮีย
เปิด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 เฮียเฮียเฮีย
เปิด เปิดดิมึงก็เปิดดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงกดอยู่
นี่กูเอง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 
เฮ้ยเอ็มมึงเปิดดิเปิดดิ
กูเองกูเองไอ้เหี้ย
ได้ไหม
เอา เออเอากูปิด
เปิดเปิดเอ้ยเฮียปิดดิ
เปิด เอามึงจะเอามึงจะปิดทำไมอ่ะ
เฮียเอ็มมันมาเร็วเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีหนีไม่ได้ไม่ได้
เฮียเอ็มมันมา เอ็มวนไปที่รถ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  ไอ้เหี้ยเอ้ยที่กล้าพวกกูต้องเปลี่ยนจุดว่ะ
ทำไมวะ
ไอ้เอ็มไปเอาที่รถไปเอารถไปเอารถ ไอ้เหี้ยกูกับเหี้ยเอ็มสองคนปิดเปิดปิดเปิด
มึงเอาปิด
เอ็มมึงวิ่งไปที่รถ
มึงไม่ให้กูเปิดอ่ะ
ได้ไหมมันจอดไหม
เออจอดจอดจอด
มันจอดให้เล่นเหรอเอ๊ะจอดให้เล่นว่ะไอ้เหี้ย
เออ
เออเย้เย้
มันรู้แล้วแบบว่าอย่าเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด
เป็นจุดเป็นจุดไอ้เหี้ย
กูว่ายางแตกมันไม่เอายางว่ะเหี้ย
แมวยางแมวยางด้วยแมวยางไอ้เหี้ย
จุดสองเหี้ยต้องไปจุดสองไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงอ่ะ
รู้ไหมทำไม
ปิดแล้วล่ะ
มาสองคนไม่ใช่ว่าจะเปิดไว้นะไอ้เหี้ย
แย่งกันเปิดเฉยเลย
เออแย่งกันเปิดแย่งกันปิด ว่าเราได้อยู่
จอดปะ โอ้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 
สายมูที่แท้ทรู
เฮ้ยตำรวจไม่ตามว่ะ
ตำรวจไม่ตามเหรอ
ไม่ตามมาไม่ตามมาเพื่อน
อย่างน้อยเราต้องไปกบดานก่อนเพื่อน
ใช่เปิดไม่ได้ว่ะเพื่อน
อาชิก้ามึงมาจุดพวกกูเหรอ
นี่ไง
กูแอบด้วย
แล้วเมื่อกี้มึงไปแอบจุดมึงไหม
เอ้า
เฮียปิดเปิดปิดเปิดเฮียเนี่ยฮัลโหล
มันเปิดไม่ได้อะ
เอาชิบหายละ
ได้ปะได้ปะ
เอาไปอีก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 
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจอดโอ้โหเหี้ยจอดซะเป็นระเบียบเลยตรงกลางถนนนะไอ้เหี้ย
เออ
มายังไม่ต้องสืบนะ
นี่เพื่อนเอ้ามันปิดเองอะ
เฮ้ยกูได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออนี่ไงนี่ไง
อ๋อเหี้ยกูขึ้นหลังคา เฮ้ยแป๊บนึงกูว่าตำรวจมันไม่รู้แล้วเพื่อน
ไปกูปิดละ
เออ
กูถอดหมวกเดี๋ยวกูพาพวกมึงไปเองโอเคปะเราจะไปขายแบบเนียนๆโอเคไหม
ได้เพื่อน ได้เพื่อน
เออ
ไอ้ที่นี่นอนรอสบายใจเลยมึงดูมันดิ
นี่ แน่นอนกูได้เงินได้ทองแล้วกูไปขายทองก่อน
เหมือนกูมาเล่นออฟไลน์ตอนเนี้ย
เออทำภารกิจให้ เฮ้ยเพื่อนเราจะ cutscene ขายของให้เพื่อนเราจะรวยกันแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ใช่รถตำรวจ
ไหนดูดิ
หรือยังวะ เอ็มเปิดประตูหลังดิเอ็มเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ๋อคา
นี่
เย
ซีนอย่างนี้เหร็
ขาย
ด
อ
ของเย็ด
เย็ด
มาขายของว่ะเย็ด
เย
เป็น็ไง
ด
จับมือกูมีระเบิดด้วย
เย็ดของกูโคตรเท่เย็ด
เอาเฮียเดินทะลุรถด้วยไอ้สัตว์
อ่ะเดินเดินเดินทะลุรถกูอะ
เอาไอ้สัตว์ เดินเลยรถเฉย
กูเก็บทองอย่างเดียวแค่นั้นแหละ
กูจอดละ
ไอ้เฮียเอ็มนี่โอ้โหมึงดูดิไอ้สัตว์เก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่
กำไร กำไรกำไรล้วน
ไอ้เหี้ยแล้วพวกมึงบังกูหมดเลยกูเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
ๆกำไรกูกำไรกูกำไรเพื่อนกำไรล้วน
แป๊บนึงดิกูจอดนี่ก่อนเนี่ยมึงเห็นไหม
กูติดเพื่อนกูติดกูติด
ๆเออ
กูได้แล้ว
กูกำไรนี่
วุ่นวายชิบหาย
กูขอเก็บเงินละกันเพื่อน
เฮียทองก็ได้โคตรเยอะ
กองเงินโคตรเยอะ
ทองก็ได้โคตรเยอะเอ๊ะรอบนี้ก็ได้ทองนิดเดียวเอง
ทองได้เท่าไหร่
กูได้แต่เพชรว่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยระเบิดติดมือกู
ได้ทอง45เพื่อน
เข้ามางัดเข้ามางัดเข้ามางัด
แล้ว
อืด
กูได้ทองมา5 อันเองว่ะ ไอ้เหี้ยระเบิดติดมือกู
ทำไมมึงกำจังอะ
เอากูตกบั๊กว่ะเพื่อน
ทำไมอ่ะ
กูตกไปอยู่ไหนไม่รู้
เอ้าไอ้เหี้ย มึงอยู่ไหนอ่ะ
ใต้ ใต้อะไรไม่รู้เนี่ย
<laughs> เรียบร้อยแล้วไอ้เอ็มคนละคันละมึงกับกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยได้เลยอ่ะ
มา
โอ๊ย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 อย่าตกแบบนะมึง เดี๋ยวเพื่อน
โอ้ยเฮียตำรวจ 3 คันไอ้เฮียเอ็มเหลือเราคันเดียวละคันเดียวมึงเชื่อป่ะเดี๋ยวมันจะมีตำรวจหลงว่ามันมีคนเอ็มมึงขึ้นยัง
โอ้ โห สุดท้าย เฮ้ยไปดูทางซ้ายนู่นอีกคันนึงน่ะ
ขึ้นยัง
เออขึ้นแล้วกูอยู่กับมึงเนี่ย
ไปละ
เอ้ยจีตรงนี้กูว่าไปนู่นดีกว่าเพื่อน
เอาเฮีย เฮ้ยตำรวจมันหลงกลมันไม่ตามเราป่าวะ
ไม่รู้วะ
มาแล้วว่ะ
มาแล้ววะ เฮ้ยเราไปนั่นดีกว่าโรงละครในความฝัน
ไปนู่นเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นน่ะ นี่ดีโดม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 
stadium เปล่า
เออ stadium อุ้ยตำรวจมาไวจังอะ
stadium กู stadium เฮ้ยเฮียตำรวจมาไวอะรอบนี้ เฮียละเฮียละเอ็ม
ตัวมันแรงมาวะ
เฮียละเฮียละ
จีเฮีย
เฮียละจะเกมรอบนี้ไม่ได้เพื่อน
สวยเพื่อน
เฮ้ยเฮียชิวชิวตำรวจไม่มา
สวยเพื่อน อย่าโลภ อย่าโลภก็พอเพื่อน ตบไฟซ้ายหน่อยเพื่อนเพื่อนอยู่แถวนี้เนี่ยเพื่อนนอนตายตรงนั้น
อุ้ยเฮียแม่งตำรวจยังอยู่นี่เลย มันคิดว่ามีคนเปล่าวะ
มันลอย มันลอยซิก้าแน่นอนเพื่อน
โอ้มึงดูดิ
บุญตำรวจเยอะจัง
ไอ้เหี้ยแล้วมันมีรถอยู่คันหนึ่งไงมันก็คิดว่าคนแบบอันนี้ป่าวะ
ไหนวะ มันยังปล้นอยู่เงี้ยยังคิดว่ากูยังปล้นอยู่เงี้ยเหรอ
เออ
เหี้ย
เอ็มเราจอดดูลาดราวไว้
เออเราอะแล้ว
ไอ้ซิก้าอยู่ไหน
กูอยู่ข้างๆเนี่ย
เอ็มข้างหลังเรามันจอดอะไรวะ
จี
มันจำเราได้ป่าวะ
จี
กูไปละ
ไป
ไปก่อนงั้นก่อนไอ้เหี้ย
จี มันขับตาม
มันไม่รู้เชื่อกู
ใช่เหรอมึงรู้ได้ไง
เดี๋ยวมึงเลี้ยวขวามาดูดิถ้ามันเลี้ยวมาก็ใช่อ่ะ
ไอ้จี
จอดหน่อยได้ไหมครับ
ครับครับ
ครับว่าไงครับ
ครับ
อันนี้สินขอค้นรถได้ไหมครับเผื่อตรวจเจอสินค้าผิดกฎหมายอ่ะ
อันนี้
ค้นรถเหรอครับ
ครับใช่ใช่
เมื่อกี้ผู้ต้องหารถคันแดงเขาหายไปอะครับพอจะเห็นไหม
อ๋อไม่เห็นนะไม่เห็น
ไม่เห็นนะครับผมเพิ่งมาครับผมกำลังจะ
เพราะคุณได้
น่าจะอยู่ข้างใน
ไปส่ง
ขโมยของภายในร้านหรือเปล่าเนี่ย
หรือเปล่า
ตรงไหนอะครับ
ผมขอตรวจสอบได้ไหม
ไอเอ็มขอตรวจสอบว่า
คนไปไหนอะ
มึงขับไปเลยเพื่อนขับไปเลย
ไม่มันแค่ขอดูข้างหลังขอดูข้างหลัง
มาทำอะไรแถวนี้เหรอครับ
ครับครับครับได้เดี๋ยวเปิดหลังรถเลยครับ
เฉย ไม่มีนะครับข้างหลังรถหรอ ไอ้เหี้ยแต่ถ้ามันค้นตัวที่เหี้ยนะ
คุณโลก คุณโลกคุณโลกคุณโลก
มึงเปิดให้มันดิไอ้เหี้ยมันค้นตัวเปล่าวะ
คุณโลก
มึงอย่าอยู่ใกล้มันนะ เอ็มเปิดให้มันดิ
ขอตรวจรถหน่อยนะครับเผื่อพบเจอสิ่งผิดกฎหมาย
ได้ครับได้ครับ ไอ้เหี้ยแล้วระเบิดติดมือกูเนี่ยไม่รู้ก็เหี้ยอะไรล่ะไอ้เอ็ม
ไปเลยเพื่อนโชคดีโชคดี
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
บ้าพันธมิตรยาบ้าพันมิตรพี่
ไอ้เอ็มแล้วกูไอ้สัส แล้วกูอะไรอ่ะเลย จะไปก็ไม่บอกไอ้เหี้ย
โอ้โหเพื่อนคุณอ่ะ